หน่อไม้เราก็มีนะจ๊ะ จากสวนไทรใหญ่ของเรา
ลูกใหญ่อยู่หลัง
มีทั้งหน่อ เล็กและก็หน่อใหญ่ นี่ เล็กๆก็มีนะ ใหญ่ๆก็มี ใหญ่กว่านี้ก็มี ใหญ่กว่านี้อยู่ไหนนะเนาะ
เอาใส่รถไปแล้ว
เก็บไปแล้วนี่
อ่ะช่วยกัน
อันนี้ก็จะเป็นอันที่พร้อม สำหรับการ ส่งไปให้แม่ค้า ในกรุงเทพนะครับ สั่งเอาไว้ นี่ก็เป็น
นี่
โอ้อันนี้ใหญ่
รอใหญ่
อันนี้ใหญ่เลยครับเนี่ย ฝีมือ แม่บุญของเรา ก็มีหน่อเล็กๆน้อยๆ ใครที่ไม่เคยเห็นหน่อไม้นะครับ นี่ มันก็จะเป็นหน่อตรงนี้ งอกขึ้นมาจากพื้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปลาย ยอดหน่อ ถ้าเราไม่เก็บออกมานะครับ มันก็จะ พร้อมที่จะไปเป็นต้น ลำ ลำ ลำไผ่ ลำไผ่แบบนี้ นี่ มันจะเป็นไผ่แบบนี้ โตขึ้นไป โตขึ้นไปนะครับ อันนี้มันจะเป็น หน่อไม้กิมซุง
หวานกิมจูง
หวาน
หลังกิมจู ฝรั่งเหรอ
กิมซุง กิมซุง หน่อไม้กิมซุง ไม่ใช่กิมจู อันนั้นมันเป็นฝรั่ง อันนี้มันก็จะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ ทำ กับข้าว เอาไว้ทำ อะไรนะ แกงหน่อไม้
แกงเปิด
แกงเปรอะ
ต้มจืดน้ำพริก ต้มจืด
นี่
กระดูกหมู
ลูกหมู นี่นะครับ วิธีการ เบื้องต้นในการ ทำหน่อไม้ สด
หรือจะดองก็ได้ ถ้าหน่อไม้ดอง
ดองก็ได้นะครับ นี่ นี่คือแม่ครัว ของเรา แม่ครัวที่
จากสวนไทรใหญ่ช่วยกันทำมาหากิน อุดหนุนลูก
<laughs>
อะไร
หน่อใหญ่ๆก็มีนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนี่ เพราะว่า มันจะเป็น หน่อไม้กิมซุง นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดของรอบนี้ที่เราเก็บมานะครับ มันก็จะมีใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่า อันนี้ ถ่ายให้ดูกันแค่ประมาณนี้ก่อนนี่ครับ เทียบกับพวก เพื่อนๆเขานะครับ ส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนที่เรา มีของใหญ่ๆอยู่เยอะเลย ครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไผ่กิมซุงอันนี้มันเป็นไผ่เล็ก อันนี้เป็นเป็นไผ่ใหญ่นะครับ ไผ่นี้มันก็เป็นไผ่ที่ อยู่ในโซนแปดนะครับ โซนแปดที่เราเคยไปถ่าย คลิปกันมาที่เป็นน้ำท่วม ปีหกสี่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนั้นก็ไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งที่เป็นลิงก์ไว้ข้างบนนี้นะครับ ในคำอธิบายลิงก์นี้นะครับ ใน YouTube คลิปนี้ครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราขนไป ครับให้แม่ค้าที่กรุงเทพที่เขาสั่งไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะสั่งมา กินไม่เยอะอย่างเงี้ยครับ หน่อสองหน่ออย่างเงี้ยก็ สั่ง สั่งได้นะครับ สั่งมาทางออนไลน์ก็ได้ครับ กระซิบบอกมาเดี๋ยวก็ให้เราส่งไปได้เหมือนกันครับ